เชือกเส้นนี้ วิญญาณของนางครับ ยังสิงสถิตอยู่ในเชือกเส้นนี้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมเห็นบ่
ของจริงของแท้
แสดงว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้นี่ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ จงหมุนเลขอยู่กองสลากให้มาตกอยู่ในบาตรสองตัวหรือสามตัว สาธุเลย โอ้ย เพิ่นให้เลข 2 ครับท่านผู้ชมครับ
เอา 2
ชัดเจนเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ
ที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมกับสัปเหร่อครับท่านผู้ชมครับ สิได้พาท่านผู้ชมครับ มาขอโชคขอลาภครับ กับเชือกผูกคอครับ เชือกผูกคออะไรนั้น เดี๋ยวท่านผู้ชมก็สิได้ฮู้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับเนาะ ก็สิพาท่านผู้ชมไปขอเลยครับ
กับค้อนอยู่หั่นละ
แม่น
ค้อนอยู่หั่น
แม่น อ่ะครับ ท่านผู้ชมครับ ตามมาเลยครับ ตามมาด้วยกันครับ ครับผม ท่านผู้ชมครับ
โอ้
นี่เนาะ บ้านหลังนี้
พูดบาปเล่าแฮง
นี่บ้านหลังนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางมาถึงนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็กลายเป็นบ้านฮ้างครับ เหลือแต่ว่าวิญญาณของนางครับ เพิ่นสิงสถิตอยู่ในเชือกครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นผมสิขอจุดธูปบอกกล่าววิญญาณนางพร้อมกับลูกน้อยของนางก่อนครับว่ามื้อนี้ชินบาร์เบอร์ได้เข้ามาหาแล้ว พร้อมสิมาร้องเพลงให้นางฟัง หลังจากนั้นครับก็สิได้ขอโชคขอลาภกับนางครับ ครับท่านผู้ชมครับ ผมได้ยินเสียงคนฮ้องไห้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนางเอ้ย อย่าฮ้องไห้เด้อนางเด้อ สาธุ สาธุครับ บัดนี้ขอให้นางจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้เขาไปหานางเด้อนางเด้อ ห้วย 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 ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ มาฮอดตับเพิ่นกะทักทายนะครับเนาะ ห้วย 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 เอาละครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมสิปักธูปไว้มือนะครับเนาะ ผมก็ได้จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นเลยเด้ เพิ่นกะรับทราบ รับทราบครับท่านผู้ชมครับ รับทราบว่าวันนี้ผมมาหาเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เพิ่นว่าสิให้โชคให้ลาภงวดประจำวันที่ 16 เพิ่นอยากให้เอฟซีและก็ท่านผู้ชม แต่ละคนมีโชคมีลาภ เพิ่นเป็นจั่งซั้นในความฝัน ครับท่านผู้ชมครับ คุณนะครับเนาะ วิญญาณเชือกผูกคอ โอ้ สาวท้องกลมครับท่านผู้ชมครับตามมาครับตามมาสับเปลือมานำกัน
คนที่ก็ลุกขึ้นกันแล้วเนี่ย
ลุกแล้วมาคนเดียวในบกาเลย
เรือเป็นสับเปลือ
มาคนเดียวบกา
ลุกกัน คนหัวลุก
นี่แหละครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ซึ่งเชือกเส้นนี้เนาะ ผมมีความเชื่อว่า เชือกเส้นนี้ วิญญาณของนางครับยังสิงสถิตอยู่ในเชือกเส้นนี้ครับ ผมก็สงสัยคือกันว่าคือยังบ่ทันไปพบที่เกิดครับ ผมคิดว่านางเพิ่นยังอยากสิให้โชคให้ลาภกับ ชาวบ้านแถวนี้ครับ
ครับ
อ่ะมื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมสิทำการขอโชคขอลาภกับวิญญาณ ของหญิงสาวท้องกลมนะครับเนาะ สาธุเด้อนางเด้อสาธุสาธุครับ
สาธุเด้อนางสาธุสาธุ
ครับ ครับก่อนอื่นนะครับเนาะก่อนสิ ขอโชคขอลาภครับผมก็สิพาท่านผู้ชมครับเข้าไปเบิ่งในบ้านเพิ่นครับ ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติ หรือไม่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าสิเขาไปเบิ่งกันเนาะ
แมน ใช่
สับเปลือไปเบิ่งเบิ่งนั่น มันเอียงนะสับเปลือ เป็นเสื้อผ้าที่เพิ่นอาศัยอยู่มันบ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งานเสื้อผ้า
โอ้ก็ยังอยู่คือเก่าเนาะ
อยู่เขา
แสดงว่าบ่ทันไปเผาอยู่โอ้ครับท่านผู้ชมครับเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์
เต็มเลย
ของสาวทองกลมครับเนาะ
โอ้
ซึ่งญาติเพิ่นก็นำมาผูกห่อไว้
แม่
บ่ทันเอาไปเผาทำบุญอยู่ครับท่านผู้ชมครับ
ยังนี่มืด พี่โอ้
สับเปลือ
ฮะเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยว
ทั้งพุ่นเอียงพุ่น
หยังเดี๋ยว
เอียงไม่สั่นไหม
นั่นเลยจังหวะเอา
ครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวอุ้ย
เอาล่ะ
ยานแท้เป็นยานแท้ของจริงได้นี่ของจริงของจริง
ขยับขยื่นอยู่ด้วยนั่นขยับขยื่นเอาหายไปแล้วครับท่านผู้ชมครับหายไปแล้ว
ของจริงของจริงของจริงของแท้
เอาละครับท่านผู้ชมครับ อาจจะไหนสับเปลือ
ฮะ
สิกาเข้าไปบ่นี่
เขาไปบึงในเงินคนบอก
สิกาเข้าไปบ่
กันแล้วจังว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ ผมตามเขามาก่อนวอกเป็นแวมเมื่อกี้ครับสีขาวๆเห็นบ่น่ะ
โอ้ย
เป็นแขนของหญิงสาวทองกลม
ของ
เอาละครับท่านผู้ชมเห็นบ่
ของจริงของแท้
โอ้ยจังไดบ่นี่
ของแท้เลยนี่
บอกกล่าวเพิ่นที่ล่ะบ่ได้มาลบหลู่เพิ่นเนาะบอกกล่าวเพิ่น
ของแท้ บ่ได้มาลบหลู่บ่ได้มารบกวนเด้อนี่ แต่ตามความฝันที่ชินบาเบอร์บอกว่าให้บ่ได้มาโดนแล้วโอ้หายไปแล้ว
หายไปแล้ว สาธุสาธุ
โอ้หายไปแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับเฮ้ย
เดี๋ยว
บอกกล้าแล้วบอกกล้าแล้วบอกกล้าเมื่อกี้นี้ ผมกับสับเปลือนะครับเนาะได้เห็น คล้ายๆหญิงสาวครับ ผมว่าแมนแน่นอนครับ ป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บครับ น่าจะใช่นะครับเนาะสาธุเด้อสาธุเมื่อนี้ ลูกชินบาเบอร์เขามาหาบ่ได้มาลบหลู่ ขันว่าเฮ็ดอีหยังผิดบ่ถูกต้อง ก็ขอให้วิญญาณของนางพร้อมกับ ลูกในท้อง โปรดอโหสิเด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับนี่คือสวิงนะครับเนาะสัปเหร่อ
ครับ
เป็นสวิงที่ว่าสมัยนางมีชีวิตอยู่
แม่น
ตอนเช้าๆนางสิไปซอนหวกซอนปลาซิ่ว เอามาหมกใส่ใบตอง
แม่น
ให้ผัวเพิ่นกินก่อนสิไปเฮ็ดงานนะครับเนาะ นี่คือนางเพิ่นฮักผัวแฮงครับ
โอ้
แต่ว่าสามีของนางทรยศครับท่านผู้ชมครับ ทรยศ และกับสามีของนางมักกินเหล้าเมายาและก็ทุบตีเมีย ซึ่ง
นั่นละยังว่าเป็นยัง
เป็นที่น่าสงสารดีครับ
น่าสงสารเลย
นั่นล่ะ
จนว่าวิ่งขาดหมด
แม่นสาเหตุที่นางในจบชีวิตก็เพราะว่า สามีเพิ่นครับท่านผู้ชมครับ พาเมียยิ่งขึ้นมาอยู่บ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับแม่น
และก็ มาเยาะเย้ยถากถางนางทนบ่ได้ครับท่านผู้ชมครับก็คุยกับสามีเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตกลงกันแล้วสามีก็ ยังเฮ็ดคือเก่า ผลสุดท้าย
แม่น
สามีเพิ่นออกไปเฮ็ดงานนาง ขณะที่ท้องในเก้าเดือนครับจึงได้ตัดสินใจครับท่านผู้ชมครับ ปิดชีพของ
แม่น
สาธุสาธุนางเอ้ย
ตะกี้เป็นเฮือนเป็นซ่านมีขั้ว
แม่
วันนี้ผมมั่งพาไทยบ้านมามั่งออกเพราะว่าแกได้เสียชีวิตแล้วอีนางได้เสียชีวิตแล้ว
ครับ
ผัวเพิ่นก็หนีไปกับ
ครับ
ผู้หญิงคนนั้น นี่ผมมั่งออกบัดนี้เดี๋ยวนี้เขาเอาเฟื่องเขามาไว้ นี่ล่ะผมพาเขามามั่ง เพราะว่าได้เผาอีนางไปโอ้ยนะ
ครับ แต่ว่าชาวบ้านยังมีความเชื่อว่าวิญญาณนางยังอยู่สิงสถิตในเชือกเด้
ครับ แมน ครับ
เชือกก็ยังห้อยตรงเตียงอยู่หน้าบ้าน
หอยตรงเตง
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
บ่มีคนหารมาเอาเสือกนี่ครับค้อน
เพราะอย่างเพราะว่าวิญญาณ
ฮะ วิญญาณนางมันอันนี้
เหี่ยนแห้งแห้งแห้ง
โอ้ยคัก
โอ้ครับ
บ่หารผู้ใดบ่ก็บ่หารมาเอา
ครับ
มันบ่
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ครับ
ไปดูเชือกเส้นนั้นครับที่ว่านางสิงสถิตอยู่พร้อมกับลูกในท้องครับท่านผู้ชมครับอ่ะตามมาครับ
ไป ดู โอ้ นี่แหละ ไม่มีคนกล้ามาเอา
โอ้
เชือกนี้ครับ
นี่บอก
เชือกนี้ครับไมคอนนี่ อันที่จริงเขาจะตัดไปนะเนี่ย
แสดงว่าบางคนที่เอาเชือกเส้นนี้ไป
ครับ
พอเอาไปปรับ ครอบครัวนั้นมีปัญหาทันที
ครับ
จนได้นำเชือกเส้นนี้มาคืน
แม่น
แม้แต่ตำรวจก็ยังไม่กล้า
ครับ
เอาเชือกเส้นนี้ไปครับท่านผู้ชมครับ นี่คือคำบอกเราจากสับเลยนะครับเนาะสาธุสาธุเด้อถ้าหากว่าวิญญาณนางพร้อมลูกน้อยยังสิงสถิตอยู่ในเชือกเส้นนี้ ก็ขอให้วิญญาณนางจงออกมารับฟังแค่เพียงเท่านั้นครับ หลังจากงวดนี้เพิ่นให้3ตัวและ2ตัวตรงๆเข้า
ครับแม่
บัดนั้นล่ะเพิ่นค่อยบอกว่า จึงเอาเครื่องเซ่นไหว้มาให้นาง เพิ่นกล้ารับประกันปานนั้นเลย ต้องให้เขาก่อนแล้วมาคอยมาให้
ครับ
ตอนนี้บ่ต้องเอามาให้แล้วมา
นั่นละ
แสดงว่า
ว่าครับ
เราการรับประกันเนาะ สาธุสาธุครับ
โอ้
สาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับในความฝันเมื่อนางต้องการอยากจะฟังเพลง ผมก็สเปลือกสิลองเพลงและก็สิย้อนให้นางออกมารับชมรับฟังพร้อมกับลูกน้อยนะครับเนาะ
ครับ
ซึ่ง ในสมัยนางมิชิอยู่ก็มัก ฟังเพลง
ครับเพิ่นก็มีลูก
แม่
คนแรก ลูกคนแรก ก็มาได้กับคนนี้บ้านนี้ ท้องแล้วแทนเพิ่นไป
ไปเฮ็ดบ่ดี
มีคนใหม่
แม่นเฮ็ดบ่ดีว่ายังไงเนาะ
ครับบ่ดีทำไม่ดี
ปฏิบัติบ่ดี
ครับ
สมัยเราอยู่กับแฟนส่วนนั้นน้องมักเวลาเกี่ยวเข่านาให้นาหน้าเราจะมาเปิดวิทยุฟังเพลงเพลงซึ้งๆน้องมัก
ครับ ครับ
ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมกับสัปเหร่อก็สิได้ทำ พิธี ร้องเพลง ให้วิญญาณ ของนางที่สิงสถิตอยู่ในเสือกสนิเนาะให้เพิ่นฟัง
แม่น เพิ่นนี่อีนางนี่มัก หาอยู่หากินเด้ สอนหวกสอนหยัง สอนปลาซิวสอนกุ้ง
อ่ะในสิจุดถูกอัญเชิญเพิ่นออกมาเนาะ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณของนางพร้อมลูกน้อยสิงสถิตอยู่ในเชือกเส้นนี้ ได้รับหูรับทราบแล้วก็ขอให้ออกมารับชม รับฟัง การร้องการนำของชินบาเบอร์ครับ ชื่อว่าเพลง เอาวิญญาณข้าไปแทนครับท่านผู้ชมครับ เพลงนี้ครับผมชินบาเบอร์ก็ได้แต่งขึ้นมาเองครับเพื่อที่จะให้นางโดยตรงเลยเพลงนี้
แต่งเพื่อนนางโดยตรง
แม่น เป็นยังค่อยบอกว่า เอาวิญญาณข้าไปแทนครับท่านผู้ชมครับก็เพราะว่านางอายุ ยังหน่อย
แม่น
และก็เพิ่งท้องได้9 เดือนสิคลอดอยู่แล้ว
ครับ
ต้องจากไปในวัย
นี่แหละ
อันไม่สมควร
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าสินางจากไปแบบนี้ก็ให้เอาวิญญาณของผมนี่ ไปแทนดีกว่าได้บ่เพราะว่า ชินบาเบอร์ก็อายุหลายแล้วเฒ่าแล้วหรือว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้แล้ว
สิหูตัวทางเอามาเขา
เห็นบ่ครับท่านครับเอาแล้วแสดงว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้นี่ครับ เพิ่นดีใจว่าเฮา
ครับ
ร้องเพลงนี้เพิ่นฟัง นางเอ้ย นี่คือความจริงใจนาง บ่อยากให้นางต้องเสียชีวิตไม่ไว้อันไม่สมควรกับลูกน้อย คันสิเป็นจังซั่น อนาคตของลูกและนางเป็นอนาคตที่สดใส
ครับ
บ่อยากให้นางไปก่อนถ้าเป็นอย่างนั้นให้เอาวิญญาณชิน หรือสัปเหร่อไปแทนดีกว่า
ครับ
มาเด้อนางเด้อ
สาธุ
มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้
สัปเหร่อ เพิ่นรับรู้แล้ว เพิ่นสิออกมาแล้ว
แม่น
สาธุ
ที่แรกก็
เพิ่นออกมาแล้ว เพิ่นออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ขนแขน
เพิ่นออกมาแล้ว เห็นบ่น่ะ
โอ้โห
อุ้มลูกน้อยออกมาครับ ท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ได้โอกาสนะครับ ผมสิร้องให้เพิ่นฟังนะครับเนาะ เชิญรับชมรับฟังครับ สาธุ สาธุ
ครับ พร้อมแล้ว
เอาละนะ พร้อมแล้ว ให้ออกมารับฟังพร้อมกับลูกน้อย เพิ่นอุ้มลูกน้อยมาพุ่น
โอ้ย
เสื้อ เสื้อ เสื้อ
คุณยายลงไปเลาะฟังสา ไปเลาะฟัง
ยางไปฟังสาเหรอ
แม่น
โอ้ย เพิ่นอุ้มลูกน้อยมา สิมาฟังเพลงนี้โดยตรงมาสั่น เอาละ ได้เวลาอันสมควรแล้ว เอาดนตรีขึ้น ดนตรีขึ้น เพิ่นมารับฟังเพลงแล้ว เอาวิญญาณข้าไปแทน สาธุ สาธุ งวดนี้ขอสามตรงๆ เด้อ
ย่างขึ้นไปเกาะ กกบกแล้ว
เออ
อมลูก อมลูก
เจ้าจากไปแล้วบ่หวนคืนมา เหลือแต่คำสัญญาว่าเฮาสองจะครองรักกัน ด้วยเหตุอีหยังสวรรค์ต้องลงโทษกัน นรกถึงได้ติดตาม ดึงดวงวิญญาณออกจากร่างนางไป ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ ขอให้นางตื่นดูลูกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมา ให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้าไปแทน สวรรค์เป็นหยังจึงต้องลำเอียง ข้าฮ้องส่งเสียงให้นำวิญญาณน้องข้ากลับคืน ให้นำวิญญาณสู่ร่าง พานางมาส่งข้าคืน ให้นางจงฟื้นคืนตื่น สวรรค์ได้โปรดปราณี ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ ขอให้นางตื่นดูลูกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมา ให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้าไปแทน
สาธุ สาธุ ถ้าจะให้วิญญาณ ถ้าจะให้นางพร้อมลูกน้อยเสียชีวิต ให้เอาวิญญาณของผมไปแทนดีกว่าเด้อ สาธุ สาธุ โปรดอย่าเอาวิญญาณของนางไปเด้อ มื้อนี้สามตรงตรงเด้อหล่าเด้อ สาธุ
สวรรค์เป็นหยังจึงต้องลำเอียง ข้าฮ้องส่งเสียงให้นำวิญญาณน้องข้ากลับคืน ให้นำวิญญาณสู่ร่าง พานางมาส่งข้าคืน ให้นางจงฟื้นคืนตื่น สวรรค์ได้โปรดปราณี ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ ขอให้นางตื่นมาอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญา ถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมา ให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้าไปแทน ให้นรกสั่งการ ดึงเอาดวงวิญญาณของข้าไปแทน
สาธุ สาธุ ขอให้วิญญาณของนางนะครับเนาะ จงรับรู้รับทราบครับว่าได้มาร้องเพลงให้ฟังนะครับ คำร้องทำนองโดยชินบาร์เบอร์ Studio ครับเนาะ เป็นผลงานเพลงของชินบาร์เบอร์ครับท่านผู้ชมครับ แต่งให้นางโดยเฉพาะครับท่านผู้ชมครับ สัปเหร่อเนี่ย ได้ร้องเพลงขนหัวลุก
ขนหัวลุก นี่ขน อันนี้ขนคิง ขนหัวลุกหมด
ครับ ว่า ครับท่านผู้ชมครับ ผลงานเพลงนี้เนาะครับเนาะ ผมแต่งให้นางโดยเฉพาะครับ ชินบาร์เบอร์
แม่น
แต่งเอง ร้องเอง ทำเองทุกอย่างครับ เพื่อที่จะให้กับนางพร้อมลูกน้อยครับ ท่านผู้ชมครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมมีความมั่นใจนะครับเนาะ ว่าวิญญาณนางเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับ เดี๋ยวๆ สัปเหร่อ
เดี๋ยว
เอาแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
แสดงว่าเพิ่นรับรู้แล้ว เพิ่นต้องให้แน่นอน เพิ่นดีใจเพิ่นนะนี่
เพิ่นรับรู้แล้ว
เพิ่นดีใจ สัปเหร่อ
ครับ ครับ
อุ้ย เอาละครับ เพิ่นอุ้มลูกน้อย
เอา
หายไปแล้ว
เอา เอา เอา
หายไปแล้ว แสดงว่าเพิ่นท้อง เพิ่นดีใจแล้ว
แม่น
บ่เห็นครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนาะ
ย่างขึ้นไปทางภูพุ่น
เออ พุ่นแล้วครับ ผมเห็นเพิ่นอุ้มลูกน้อยครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เสียงคล้ายๆเสียงเด็กน้อยฮ้องไห้ครับท่านผู้ชมครับ คล้ายๆเสียงเด็กน้อยฮ้องไห้ครับ ไปแล้วครับ อุ้ย สับปะเลอ เด็กน้อยฮ้องไห้ไหม ได้ยินบ่เมื่อกี้นี่
โอ้ อุ้มขึ้นไปพุ่น
หรือว่าเฮาหูแว่วไหม ได้ยินบ่ ว้าย เอ้า สาธุ สาธุ มื้อนี้ชินบาร์เบอร์ พร้อมกับสัปเหร่อยาแล้ว เซา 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 น้องหล่า เซา เซา เพิ่นฮ้องไห้อีหลี ได้ยินครับ ผมชอบได้ยินเสียงเด็กน้อยครับ เอาเลยสัปเหร่อไหม เซาแล้ว สาธุ สาธุ นางเอ้ย ลูกนางอยากกินนมบ่ หรือว่าอยากกินหยัง คันแม่นงวดนี้เข้าสามตัวตรงๆ นะนางเด้อ
แม่น
ก็สิซื้อมาให้ลูกเขานำ ว่าสิเป็นนมเป็นเนย เป็นอิหยังก็ซ่าง ขอให้วิญญาณของนางจงมาเข้าฝัน
แม่น
สาธุ สาธุ อ่ะ ขอเพิ่นเลยเนาะ
แม่น
ขอเพิ่นเลยครับ ได้โอกาสครับ
มาตัวนี้บ่ได้ซื้อนมใหม่
แม่น สงสัยเพิ่นสิให้โชคลาภก่อน
เออ ให้โชคลาภ
เพิ่นก็สิให้ ได้เวลาอันสมควรแล้วครับเนาะ ผมสิขอโชคขอลาภ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิกรวดน้ำอุทิศส่งกุศลให้วิญญาณของนางพร้อมลูกน้อยก่อนเนาะ
ครับ
อ่ะ ครับไปเลย อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวา เอาละครับไปเลย
โอ้ย
ท่องเพิ่นจบเอาอีกแล้ว
ตำหน้าผาก
สาธุนาง ให้ท่องจบก่อนเด้อ ฮอดไสล่ะเมื่อกี้นี่ ท่องฮอดไสล่ะ อุปัชชิตวาเนาะ
เออ อุปัชชิตวา
อุปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข อนิจจา วต สังขารา อุปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ วิญญาณเพิ่นรับทราบแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ครับเพิ่นรับทราบแล้ว สิทำการขอนะครับนะ ปุพเพวาสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเต นวัง ตัง เชเต เปมัง อุปลัง ตุ กิจจา ปุพเพวาสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเต นวัง ตัง เชเต เปมัง อุปลัง ตุ กิจจา ปุพเพวาสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเต นวัง ตัง เชเต เปมัง อุปลัง ตุ กิจจา สาธุ สาธุครับ ถ้าหากว่าวิญญาณนางสิให้ตัวไหนเป็นเลขสองตัวหรือสามตัว
แม่น
ก็ขอให้วิญญาณนางพร้อมลูกน้อย จงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่ที่วิทยุกองสลาก โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ผู้ชายหรือผู้หญิง ส่วนแม่ญิงนั่นจำได้บ่นาง อยู่กองสลากนั่น คนผมสั้นๆ ดังแม่ๆ โตเตี้ยๆ ดำๆ นั่นล่ะ ให้อีนางนั่นจงหมุนเลขอยู่กองสลาก ให้มาตกอยู่ในบาตรสองตัวหรือสามตัว สาธุ
แล้วก็ปัดเข้ามือ
แม่
ปัดเข้ามือเลย
แม่
นางเอ้ย ปัดเข้ามือเด้อ
แม่ หยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกใส่มือหลาน สาธุ สาธุครับ
สาธุ
เอาละครับท่านครับ ลุ้นกันครับ ตัวแรกครับ
อ๋อ
เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว บาทเท่าเดิมเลยว่าเลขล่าง
ยังว่า
ถ้าหากว่าวิญญาณนางพร้อมลูกน้อยที่สิงสถิตอยู่ในเชือกเส้นนี้ คันสิให้โตใดกะจง หยิบโชคหยิบลาภยื่นโชคยื่นลาภใส่มือผู้ขาเด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับอุ้ย คือดิ้นดุกดิกตุกดิกตุกดิกแสดงว่าเพิ่นต้องให้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
คัน
ให้แน่นอนเนาะ
ปานนั้นแน่นอน
เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับ
อะไร
อุ้ยเพิ่นให้เลข2ครับท่านผู้ชมครับ
เอา2
ชัดเจนเนาะ
เลข2
ครับชัดเจนนะท่านผู้ชมครับวิญญาณนางให้เลข2ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนี่ครับเลขล่าง ตัวสุดท้ายแล้วนะเสียงอย่างเดียว
ห้อง
เดี๋ยวเมื่อกี้ยัง
นกห้อง
เมื่อกี้ยัง แสดงว่าวิญญาณเพิ่นต้องให้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับครับเฮ้ยขยับอีกแล้วเฮ้ยไหว เอาละสับเปลือ วิญญาณเป็นยังสิงสถิต อยู่ในนี้
ห้อยเหรอ
แสดงว่าวิญญาณเพิ่นสิงสถิตอยู่นี่เลยเพิ่นต้องให้แน่นอนครับ เพราะว่าพวกนกพวกอิหยังต่างๆอยู่ในป่าสิหูเด้ว่าวิญญาณอยู่แม่น
นั่นห้องอีกแล้ว เอา
โอ้สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าวิญญาณนาง ที่สิงสถิตอยู่นี่ พร้อมกับลูกน้อยที่อยู่ในท้อง9 เดือน ก็ขอให้นางจงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือผู้ขาเลยนางเด้อ สาธุสาธุเพิ่นให้ตัวนี้ไหม ครับอุ้ยคือดิ้นครับเพิ่นดิ้นต้อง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 
ดิ้นบ่
สงสัยตัวนี้เป็นตัวอย่างมั้งครับเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่ชัดเจนนะครับเอ้าเดี๋ยวก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลขยังไง งงเลยบ่ เป็นเลข6บ่วะ เป็นเลข6เลข6ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข6ไหม ครับท่านผู้ชมครับวิญญาณของนางไห่ครับก็คือ26
26
ตัวแรกเป็นเลข2ส่วนตัวสุดท้ายคือเป็นเลข6ครับท่านผู้ชมครับเม็ดเดียวจริงๆก็คือ26ครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าถ้าหากท่านผู้ชมอยากตีเป็นเลขปริศนา26ก็อาจจะเป็น29ได้
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับ
แม่น
อ่ะสรุปก็คือตรงๆก็คือ26ส่วนเลขสำรองก็คือ29เพิ่นบอกว่าให้แล้วมั้ง
ห้องพุ่น
โอ้ยเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นให้แล้วครับ หน้าที่สำคัญนะสัปเหร่อมา เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัวอ่ะสัปเหร่อไปเอาเสื้อผ้าเพิ่นมา เอาสินเก่าๆเพิ่นมาผมสิมาเฮ็ดพิธีขอ3ตัวเลยเอาสินเพิ่นมา
เดี๋ยว
ย่างไปพูดย่างไปพูดมานะอ่ะเห็นบ่มือกล้องสินเพิ่นอยู่หันบ่ โอ้นั่นคือสินอันนี้สัปเหร่อคือสินเพิ่นบ่เสื้อเก่าเพิ่นบ่
เสื้อ
อ๋อเป็นเสื้อสมัยเพิ่นมีชีวิตอยู่
แม่น
ครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อนางเด้อมื้อนี้บ่ได้ลบหลู่ขอนำเสื้อผ้าของนาง มาขอโชคขอลาภสามตัวแล้วนางเด้อสาธุสาธุ ปุเพวะสนิวาสนับจุปันนหิเตนวันตังเชติเตมังอุปนังปุเปจะปุเพวะสนิวาสนับจุปันนหิเตนวันตังเชติเตมังอุปนังปุเปจะปุเพวะ แล้วท้องคือยังมีหยังกระดุกกระดิกเลย
จังว่า
เนื้อวิญญาณไปรับรู้แล้วมา ปุพเพวัสสนิวาสินัปตุปันหิเตนวันตังชิเตเปมังอุปลังปฏิจปุพเพวัสสนิวาสินัปตุปันหิเตนวันตังชิเตเปมังอุปลังสาธุ สาธุ อ่ะ สัปเหร่อถือเสื้อผ้าเพิ่นไว้เนาะ แล้วก็เอาเสื้อผ้าเพิ่นไปวางไว้ไอ้นี่ ไปหม่องเก่าบ่เนาะ ไปวางหม่องเก่าบ่ เนี่ยนะ แม่นเพิ่นให้โชคให้ลาภอีกแล้วบ่
อันนี้เขามา อันนี้อิหยังเขาแม่งอิหยังเขา
โอ้
มาอันนี้
แสดงว่าเสื้อผ้านี่เก่าแฮง
เอาขี้ดินมาก่ออิหยังเขาเอิ้นแม่ง
อ่ะ หอมเลยเนาะ
เอาลงไป
เอาละครับท่านผู้ชมครับ หน้าที่ระทึกใจของเราครับ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวครับ ตัวแรก เอาละนาง นางสิให้ตัวไหน ลูกน้อยของนางสิให้ตัวไหน จงร่วมพลังกันนะนางเด้อ หยิบโชคหยิบลาภ ตัวแรกครับ มันว่าให้คือตัวเก่าแท้ เลขหยัง เลข 7 เลข 7
7
ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 7 นะครับเนาะ เลขสามตัว เป็นเลข 7 ชัดเจนนะครับเนาะ
เลข
ต่อไปเป็นตัวที่สอง เอาละนางเอ้ย นางเอ้ย มื้อนี้ขอร้องอีหลีเถอะนางเอ้ย คันแม่นนางให้ตรงๆ งวดนี้เด้อนางเด้อ บ่ว่าสิเอฟซีอยู่ต่างประเทศ อยู่ในประเทศ กรุงเทพฯ กรุงไทย ปักษ์ใต้ แดนอีสอก อีสาน ภาคกอก ภาคกลาง ภาคนอก ภาคเหนือ ก็สิได้ซอยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เด้อนางเด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เอา
มาลุ้นกันครับว่าวิญญาณของนางเชือกผูกคอสาวท้องกลมครับ เพิ่นสิให้ตัวใด เป็นตัวที่สองครับ เพิ่นให้
นางเอ้ย เอามา
เป็นตัวที่สอง
นางเอ้ย นาง
เลขหยังล่ะ
มาเด้อ
เนี่ยบ่เห็นนะ เดี๋ยวเด้อ
เลขหยัง
เป็นเลข 6 อีกเหรอ
เอ้า
แล้วเลขยังมี 6 อยู่บ่ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 6
76 76
เมื่อกี้เป็น 7 อันนี้เป็น 6
เป็น 6
76 ครับท่านผู้ชมครับ 76 นะครับเนาะ อ่ะ นี่คือเลขสามตัว เหลือแค่ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะบัดนี้ อ่ะ สิเป็น 6 หยังครับ มาลุ้นกันนะครับ เอาเด้อ วิญญาณของนางบ่ว่าสิสิงสถิตอยู่หม่องเสื้อผ้ากะซ่าง อยู่ในสวิงนี่กะซ่าง สวิงหาปลานี่กะซ่าง หรือว่าอยู่ในเชือก ในกา ในกองข้าวกะซ่าง
ครับ
ตัวสุดท้ายแล้วขอตรงๆนะนางเด้อ อย่าให้ผิด อย่าให้เพี้ยน อย่าให้เคลื่อนไปไส อย่าให้แป 1 เป็น 7 7 เป็น 1 6 เป็น 9 9 เป็น 6 ให้ตรงๆนะนางเด้อ สาธุ สาธุ
สาธุ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายนี่ครับ มาลุ้นกันครับว่าวิญญาณเชือกผูกคอสาวท้องกลมครับ เพิ่นจะให้ตัวไหนครับนะ
แม่น
เอาละครับ ตัวสุดท้ายนี่ <laughs> เพิ่นหยิบให้นะครับ นางบอกว่าตัวนี้แน่นอน ไม่มีหลุด ไม่มีเคลื่อน ไม่มีเคลื่อนไปไหน หยิบให้ตรงๆครับท่านผู้ชมครับ 76 อะไรครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ลุ้นกัน ลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม เป็นเลข 2 762
762
เอา เลขสองตัวให้ 26 เลขสามตัวให้ 762 หรือว่าเพิ่นย้านเปลืองเงินซื้อบ่ เพิ่นเลยให้ 6226 เนี่ย
นั่นละจังหวะ
เอา เอาละครับท่านผู้ชมครับ
762 ตัวนั้น
แม่น เกิด
62
ความอัศจรรย์ขึ้นแล้วครับ สาธุ สาธุ เพิ่นย้านเปลืองเงินซื้อ เพิ่นเลยให้เลข ตัวเดียวกัน ให้ไปตัดเล่น
ตัวเดียวกัน
2662 สามตัวก็เพิ่มแค่ 7 762 อุ้ย อัศจรรย์ครับ ท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ครับ สาธุ
ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมก็สิ โอ้ย ปิดฝาบาตรนะครับเนาะ
คือเขา อันนี้
อ่ะ ฝาบาตรปิดสัปเหร่อ สิสรุปเลยเนาะ
ครับ
อุ้ย อัศจรรย์แท้สัปเหร่อไหม
เนาะ 762
เออ เลขสองตัวให้ 26
อันนี้ 26 หรือ 62 วะ
26 ครับ ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้มาร้องเพลงให้กับวิญญาณสาวท้องกลม
ครับ
ที่ว่าเพิ่นตั้งท้องได้ 9 เดือนใกล้สิคลอดแล้ว เพิ่นก็ได้
9 เดือนบ่ทันเต็ม
แม่น
ใกล้ๆ สิคลอดแล้ว
แม่น เพิ่นก็ได้จากเข้าไปแบบ
ครับ
น่าสงสารนะครับท่านผู้ชมครับ
สงสาร
บัดนี้ครับ วิญญาณเพิ่นก็ให้เลขทั้งสามตัวสองตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ เลขสองตัวครับ ท่านผู้ชมครับ เลขสองตัววิญญาณนางของเชือกผูกคอสาวท้องกลมครับ เพิ่นให้ก็คือ 26 ครับ ท่านผู้ชมครับ 26 ส่วนเลขสามตัวเพิ่นให้ก็คือ 726 ครับ ท่านผู้ชมครับ 762 ครับ
เอ้ย 762
แม่น 762 ครับ ท่านผู้ชมครับ แต่ว่าที่ตรงๆ เลขสองตัวที่ตรงกันจริงๆ ก็คือ 6226
6226
สงสัยเพิ่นย่านเฮา
นี่แหละ
บ่มีเงินซื้อหลาย แม่น เพิ่นเลยเน้นตัวเดียวเลย
โอ้
6226 มื้อนี้ผมชินบาร์เบอร์พร้อมกับสัปเหร่อกสิขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ
สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ